เอาละครับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพา เพื่อนๆ เป็นวิธีแบบเข้าไปสวนปาล์มกันนะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะลองแบบ เข้าทุกประตูหาทุกประตูแล้วมันไม่เจอ ไม่รู้จะทำยังไงดี มัน ต้องทำภารกิจบางอย่างครับตัวแปรสำคัญก็คือ เชฟเจนะฮะเราต้องไปหาเชฟเจก่อน เชฟเจ หรือคนที่เราจะต้องจีบมันเอง ไปฮะเดี๋ยวไปหาเชฟเจกัน ตื้อ นี่ไงเชฟเจสวัสดีครับ ข้าเริ่มหิวอ๋ออันนี้ภารกิจนะไม่เกี่ยวกันนะเดี๋ยวผมรีบกดไป เดี๋ยวเรานี่ครับทำภารกิจของเรา เอ้ยไม่ใช่เอ้ยผมให้ดอกกุหลาบเขาไปแล้วนะเดี๋ยวทีนี้เราต้องให้ของขวัญเขาเยอะๆผมมีดอกกุหลาบ เราต้องให้ดอกกุหลาบกับนี่นะเชฟเจจัดไปเลย29อัน เป็นไงบ้างเห็นไหมครับ มันจะโผล่ไอ้รูปนี่มานะรูปต้นปาล์มมันนะเดี๋ยวเราลองไปดูกัน เดี๋ยวเรา อันนี้จับมือให้เชฟเจไปด้วยแล้วก็ ครับ <laughs> ไปสวนปาล์มกัน มาแล้ว นี่เป็นสวนปาล์มที่ดีนะปาล์มเยอะจังเลยแน่นอนครับ โอเค เฮ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย อ๋อนี่คือลูกปาล์มฮะ อ๋ออันนี้อะไรอันนี้คือขายเหรอได้ 1,000 บาท ผมเก็บไปเยอะๆก่อนนะ ตื้อมันมีภารกิจหนึ่งที่เราต้องเอาลูกปาล์มไป อันนี้นะ อันนี้เราตัดได้ไหมเดี๋ยวลองเอาขวานดูก่อน เอ้ยอะไรเนี่ยอ๋อกระเป๋าเต็ม ขายครับขายกับมันนี่แหละ ลูกปาล์ม600 กิโล ขายหมดครับ ตัดได้ไหมตัดไม่ได้ครับเดี๋ยวขุดได้ไหมลองดูก่อน ขุดก็ไม่ได้ครับ ก็เดี๋ยวลองเดินไปสุดๆดูว่ามันเป็นยังไง ถือดาบด้วย อ๋อแล้วก็กระเป๋าเต็มแล้ว มีประตูมีอะไรหรือเปล่า ไม่มีครับสุดแล้วครับ โอเคน่าจะประมาณนี้นะครับ โอเคขาย สัก7พอ เดี๋ยวผม คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับก็ประมาณนี้แหละครับ จุ๊บ